สวัสดีครับ ผมนายราชนนท์พงษ์เกตรหัส หกหนึ่งศูนย์หกหกเจ็ด วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการไทเทรตแบบตกตะกอน แต่ก่อนอื่นเราไปรู้จักการไทเทรตก่อนว่าคืออะไรนะครับ การไทเทรตคือวิธีการทางปริมาณวิเคราะห์สำหรับหาปริมาณสารระหว่างสารละลายสองชนิดที่ทำปฏิกิริยาพอดีกัน โดยสารละลายชนิดหนึ่งทราบความเข้มข้น แต่สารละลายอีกชนิดหนึ่งจะไม่ทราบความเข้มข้น และวัดปริมาตรของสารละลายทั้งสองที่ทำปฏิกิริยาพอดีกัน เพื่อนำค่าปริมาตรที่ได้มาคำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายนั้นๆ สำหรับการไทเทรตทุกชนิด จุดที่สารนำมาไทเทรตทำปฏิกิริยาพอดีกันจะเรียกว่าจุดสมมูลหรือจุดสะเทิน ส่วนจุดที่ indicator เปลี่ยนสีจะเรียกว่าจุดยุติหรือ end point ซึ่งเป็นจุดที่จะยุติการไทเทรตโดยถ้าใช้ indicator ที่เหมาะสม จะทำให้จุดยุติตรงกับจุดสมมูล หรือใกล้เคียงกับจุดสมมูลมาก แต่ถ้าใช้ indicator ไม่เหมาะสม ก็อาจจะทำให้จุดยุติอยู่ห่างจากจุดสมมูลมาก ทำให้ผลการทดลองคลาดเคลื่อนได้ครับ การไทเทรตแบบตกตะกอน การไทเทรตแบบตกตะกอนนะครับ เป็นการวิเคราะห์เชิงปริมาตรโดยอาศัยหลักการเกิดตะกอนที่ไม่ละลาย โดยปฏิกิริยาเคมีจะเกิดขึ้นระหว่างสารละลายมาตรฐานที่สามารถเกิดเป็นตะกอนกับสารที่ต้องการวิเคราะห์ โดยใช้ indicator ที่เหมาะสม การไทเทรตแบบตกตะกอนโดยส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับการตกตะกอนของเงินที่เกิดจากซิลเวอร์ไอออนทำปฏิกิริยากับสารอื่นแล้วเกิดเกลือของเงินที่ละลายในน้ำได้ยาก ดังนั้นการหาปริมาณของสารโดยใช้ซิลเวอร์ไอออนเป็นตัวตกตะกอนจะเรียกว่า Argentometric Method สารละลายซิลเวอร์ไอออนจะเป็นสารละลายมาตรฐานที่จะเกิดตะกอนกับสารที่ต้องการวิเคราะห์ ไอออนที่สามารถหาปริมาณได้ด้วยวิธีนี้ได้แก่คลอไรด์โบรไมด์ไอโอไดด์และไทโอไซยาเนตเป็นต้นครับ การเกิดปฏิกิริยาเคมีของการไทเทรตแบบตกตะกอนจะมีข้อกำหนดก็คือ อัตราในการทำปฏิกิริยาระหว่างสารตัวอย่างที่ต้องการวิเคราะห์กับสารละลายมาตรฐานที่ทำให้เกิดตะกอนต้องเกิดปฏิกิริยาสมดุลได้เร็วหลังเติมสารละลายมาตรฐานแต่ละครั้ง สอง สามารถคำนวณหาปริมาณของสารที่ต้องการวิเคราะห์ในสารละลายตัวอย่างได้ และ สาม สามารถหาจุดยุติที่สารทั้งสองตัวเกิดปฏิกิริยากันอย่างสมบูรณ์ได้ครับ การหาปริมาณคลอไรด์โดยวิธีของโม วิธีการวิเคราะห์คลอไรด์โดยวิธีของโมนะครับ เป็นวิธีการไทเทรตโดยตรง ใช้ได้ดีในช่วงความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึง สิบ มิลลิกรัมคลอไรด์ วิธีนี้จะใช้ซิลเวอร์ไนเตรตเป็น titrant ทำปฏิกิริยากับคลอไรด์ไอออน โดยมีโพแทสเซียมโครเมตเป็น indicator ครับ จุดยุติหรือ end point ของปฏิกิริยาจะไม่สามารถวัดด้วยตา ดังนั้นจึงต้องใช้ indicator เป็นตัวช่วยบอก โดยโครเมตไอออนจะทำหน้าที่เป็น indicator โดยให้สีแดงของซิลเวอร์โครเมต เนื่องจาก indicator ชนิดนี้ต้องการปริมาณน้ำยาเคมีที่ใช้ในการไทเทรตที่มากเกินพอ เพื่อที่จะให้เกิดตะกอนที่มีสีซึ่งตาสามารถมองเห็นได้ ดังนั้นต้องหาค่าที่เกินพอนี้ ซึ่งเรียกว่า indicator error หรือ blank ซึ่งต้องทำการไทเทรตเช่นเดียวกับสารตัวอย่าง และเอาไปลบออกจากค่าที่ได้จากการไทเทรตตัวอย่าง เพื่อให้ทราบปริมาณของซิลเวอร์ไนเตรต ที่ทำปฏิกิริยากับไอออนคลอไรด์ที่แท้จริงครับ ในขณะที่ถึงจุดยุตินั้นคลอไรด์ในน้ำจะเปลี่ยนไปหมดเมื่อหยดซิลเวอร์ไนเตรตลงมาอีก จะทำปฏิกิริยาทำให้เกิดตะกอนสีแดงอิฐครับ